กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกูของจริงกูเป็นตำนานกูเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู number one กูไม่โคตรสุดยกล้อจักรยานกูตัวท็อปอยู่ประเทศเนปาลเชียงสารหำยานดูบาน เอา เอาง่ายๆกูจะขับยานไอ้สัส จะคิดเข้ามาวัดกับกูมึงควรที่จะกลับไปเช็คกระจู ตัวมึงมันแค่เพียงลูกศิษย์จะลองลิอาจมาวัดกับครู มึงแค่เด็กกะโหลกกะลาเดี๋ยวโดนกระโปกกูทิ่มตาเป็นไงไอสัตว์พวกกูโคตรจะโหดเดี๋ยวโดนกูโบกด้วยหางหมา Some of the K on the before my head the ball say K body ball cat it. Number four ซิกา double H G สู้ G ซัน double H double four K the four D cell to go yellow H สบโกเมียงปลาซี่แก้วซี่โฟดิพายดิคายเซโลมาลาบายเยโลเทนเบลเฮวะ
มึงเป็นโคตรเท่ มึงเป็นโคตรเท่ yeah กูยังไม่ค่อยเท่ กูยังไม่ค่อยเท่แรปไม่ค่อยเท่แต่ก็ไปทั่วประเทศมายากลกูพอได้ใช้ลูกคอมันมีเวทหน้าตาก็ดีแต่ยังทำตัวทุเรศ ห่วย ไอ้แปร พยายามจะทำตัวสถุนหมาจัดเต็มให้หวือหวากูเองไม่ถือสา ไม่เป็นไรกูเข้าใจคนเรามันต่างความคิดแต่ว่ามึงมัน bullshit ว่ะกูว่ามึงยังไม่ค่อยโตไอ้เรื่องความพลิ้วดูแล้วมึงยังไม่ค่อย flow เดี๋ยวมึงเจอ BT กูลูกศิษย์จานโตพอมาถึงจุดนี้กู produce ให้แป๊บโฮมา fucker
กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่กูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่จระเข้ฟาดหางกูไม่โคตรเท่อยากไปอยู่บางขวางกูไม่โคตรเก๋าใครเห็นก็เล่าขานกูของจริงกูเป็นตำนานกูเบอร์หนึ่งใครก็เรียกกู number one กูไม่โคตรสุดยกล้อจักรยานกูตัวท็อปอยู่ประเทศเนปาลเชียงสารหำยานดูบาน เอาง่ายๆกูจะขับยานไอ้สัส
No mercy, no mercy.
อาชญากรในประวัติจะไม่อยากแปลงจะไม่ปลอมเป็นประกาศ ยอมแสดงบทตัวสำรองใจสะอาดเพราะว่ากูอ่านเกมขาดตัวละครในกระดาษ เก็บเศษตังทอนในตลาด พอมีของมึงก็อยากที่จะลองอยากทนองใจจะขาดและพวกกูไม่ใช่หนอนกูไม่ชอนใช้ประสาทและพวกมึงไม่ต้องเสือกพวกกูเดือดกว่ามังกรในปราสาทไม่ใสสะอาดปมกูไขกระจ่างลมสวัยที่ผ่านคงจะหายไปจากโซนโดนคมกูไหลไปปาดจนมนไสยศาสตร์คงหายไปจากคนโง่เคลียร์อารมณ์ไปให้มันจมในวังวนอยากจะรับพรมมึงดูที่ฝักอยากให้คนชมไปที่รู้จักหรือเปล่าสัตว์ประหลาดจะฉลาดกว่าขนาดสมองนักปราชญ์ในสักหลาดเหรอไอสัตว์กูยิงสองนัดดับคงไม่มีหมอรับสั่งเคแบงก์กำลังถอนตอนมึงหอนทั้งปากมึงนั่งยำของตอนงานฉลองบ้าจังไม่ใช่ฮอกไอกูป๊อปอายปลาสมอซัดฝั่งโอสคูกูฟังหลายแนวหลายแบบเอาลามเลยด่าคนดังขายแดกคมคำสายแปลกถ้าเป็นเบสบอลกูโฮมรันหลายแห่งโทษทีกูโนวันสายแสบไล่ดับเหมือนซาสกิโคจิโร่เก็บมึงก็ง่ายสัตว์เหมือนจะสกิดโดมิโนแก่และไม่เจียมแต่จริตโชว์อีโก้ขับชนพ่อมึงเหมือนโดมินิกเทเลโต้ถ้าไม่รู้ไม่ฟื้นกูไม่ยื้อไม่ตื้อไม่คืออารมณ์ไม่ดีไหนบอกกูขายหลอกกูหลอกตรงไหนมาบงไว้ทีคนเริ่มถ่ายโทรศัพท์เอาตังค์ดูเนื้อไปลง
ใจ
MV ไม่คนอยู่ที่ไทยมันควรจะไปอาบูดาบีพูดแรงๆไม่เองเอียงคือมึงโง่ทั้งแผนโนสแกนดิเนเวียไม่มีโลกน้ำแข็งกลับกลายมาเป็นจับสัตว์ตายในขณะดับไฟก่อนมันจะกัดใครเราเรื่องตัวเองให้น่าสงสารแต่พอคนอื่นนั้นใส่ไฟมันไม่เคยมีหรอกการงานหรือว่ามีคนมาใส่ใจมึงไม่เคยกล้าจะบริหารเพราะว่าภาระมันใหญ่ไปสำหรับไอ้พวกไม่มีแดกไปกินแกะแทนไก่ไปไว้หน้าของมึงที่แตกเขาเข้ามาแบกเอาใหม่ไปเพลงคุณภาพต่ำมึงจะเอาไปจำหน่ายใครรถกูญี่ปุ่นแต่ว่ามึงเสร็จอะไรไทยหัวมึงมีแต่ขี้ฝุ่นแล้วก็น้ำลายที่ปูดกูเลยไม่เก็บมาใส่ใจ เชี่ย
Yeah, wow. ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันควรจะสำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูเดินยามเกียรติ No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียก Still the bulls on two phone นี่ก็ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น VIP สวีท one we came for the bottom มาจากดินคอนชมวิวแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปางว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต I don't fuck crush เมียมึงตัดกลับบ้านไปอยู่กับแฟนมึงน้องไม่งานกูแทงหีแฟนมึงร้อง ได้ข่าววันอยากจะ